เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับนี่ต่างคนต่างแยกย้ายไปแล้วนะครับ แยกย้ายกันแล้วครับ แยกย้ายกันแล้วแยกย้ายกันแล้ว ลองติดกันนะครับมาเจอกัน ติดกันครับติดกัน ครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วแยกย้ายกันกลับ ทำงานอีกนะครับ เสร็จสิ้นจากภารกิจก็ไปเอาหญ้าจากที่ทางโครงการแจกให้อีกนะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่สีทับไทยครับพ่อใหญ่สี พ่อใหญ่สีครับพ่อใหญ่สีกับควานไม้นะครับ พ่อใหญ่สีกับควานไม้ หัวใจศิลป์ แล้ว งานแต่ละวันก็ ทั้งวันนะครับอาชีพ สำหรับควานช้างทุกท่านนะครับ ต่างคนก็ต่างหน้าที่นะครับต้องหาอาหารให้ช้างในแต่ละวันนะครับ แล้วแต่ใครจะงานเยอะงานน้อยนะครับ แต่ก็ทำด้วยหัวใจกันทุกๆคนนะครับ ควานช้าง เพราะช้างจะเป็น งาน
กันเลยครับ มา
ที่หนักนะครับช้างกินเยอะครับ เขาจะกินเยอะ
กันบ่อยมาก
ก็กินเยอะครับช้าง พ่อใหญ่ไหมแล้วครับนี่
ครับ
พ่อใหญ่สีทับไทย
ไลฟ์สดเหรอครับ
ไม่ได้ไลฟ์สดครับทำคลิปครับไลฟ์สดไม่เป็นครับทำไม่เป็น
อ๋อ โอเค
ครับ
โอ้สูงมากเลยเนาะ
ถ้าอยู่ตัวเดียวก็ต่ำกว่าเพื่อนไปดูเข้าเพื่อนแล้ว
ไฟโคก
สูสีครับสูสีถ้าวัดช่วงนี้จะสูงครับ
3 เมตรบ่
3 เมตรกว่านะครับ สูสียอดรักเลยครับสูสีกันแต่หัวเขาจะต่ำครับ
นี่คือช้าง3 เมตรนะครับ ช้าง3 เมตร ของเรานี่ประมาณ2 เมตร
80 90
สูสีน้ำยอดรักเลยบอก
สูสีแต่หัว
พ่อใหญ่ประมาณ2 เมตร 75 80นี่แหละประมาณนี้แหละ
สูสีกันแต่หัวเขาจะต่ำนะเขาบอกมา
ต่ำนะครับเลยดูมันกับ
แต่บาเขาจะสูง บา
โอเคเดี๋ยวเราขอปิดคลิปกันตรงนี้เลยเนาะ
จะสูง
สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง Family สีทับไทยของเรานะครับแล้วก็ ช่องของ
ไทยสลิมคนไปโคครับ
พลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับก็ขอล่ำลากันเพียงแค่นี้นะครับจะได้แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับผม ขอบคุณครับ
สูงบนนะบน
สวัสดีครับโบสูง
สูง สูงบนนะบนสูงครับ
บน
สูงบนนะ
ครับผม
ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่อีก
ครับ
เตอะอยู่กันแน่บ่เท่าอี
อยู่กันนี่
แน่นบ่เนาะ เอาว่ากูกะลักดูหน้าดุ้งเนาะ
ว่ากูบ่สิ่งเดียวบ่
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับ นี่นะครับ เสร็จสิ้นจากภารกิจถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัวเสร็จแล้วก็นี่ครับ ผูกเรียบร้อยแล้วครับ พลายโค้ก ไปไม่ถึงบ้านนะครับ ผูกเล่นน้ำอยู่นี่ก่อนนะครับ เล่นโคลนก่อน หลายวันแล้วที่เราไม่ได้พามาเล่นโคลนเล่นน้ำนะครับ นี่เปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวว่างๆก็จะเอาพรทิพย์ออกมาด้วยนะครับนี่ พามาเล่นน้ำเล่นโคลนเปลี่ยนบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ได้ถูเนื้อถูตัวนะครับ นี่เขามีกำลัง เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ อยู่กับธรรมชาติบ้าง นี่นะครับ เสร็จแล้ว น่าจะเล่นอยู่ครับโคลน เพราะไม่ได้เล่นหลายวันแล้วครับนี่ เราไม่ได้พามาเล่นโคลนหลายวันแล้ว อันนี้ก็ได้จังหวะพอดีนะครับ มาร่วมกิจกรรมกับทางสวนสัตว์นะครับ ก็เลยจังหวะเหมาะเจาะ พอดีเลยครับ หลักนี้ หลักนี้แต่ก่อนเราก็เคยผูกเขาตอนตกมันนะครับ ใหม่ๆ ตอนนั้นยังไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นเอามาดูแลใหม่ๆ ตกมันครั้งแรกที่ทุ่งนะครับ ที่วังทะลุที่เราเอามาเลี้ยงใหม่ๆ แล้วครั้งที่สองก็หลักนี้นะครับนี่ หลักนี้ ตกมันครั้งที่สอง ตอนนั้นยังไม่กล้าไล่นะครับ ตกมันเราก็เข้าเก็บกวาดหลักได้ครับตอนนั้น แต่ก็ระวังนะครับ ตอนนั้นใจเขายังไม่เต็มร้อยนะครับ ช่วงนั้น เราเข้ากวาดหลักได้ แต่ต้องระวังครับ ตอนนั้นเขาไม่กล้าชาร์จนะครับ ตกมันเกือบ 2 เดือนนะครับ หลักนี้ เราก็เข้าแล้วเอาได้นะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้นะครับ ช่วงนี้โตเต็มวัยแล้ว ความระมัดระวัง เราต้องเพียบพร้อมนะครับ ต้องรอบคอบ เพราะประสบการณ์ เรียนรู้เยอะนะครับ ประสบการณ์สอนให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ ประสบการณ์ ถ้านั้นไม่ไหวนะครับ เขายิ่งโตเขายิ่งฉลาดนะครับ แต่ละเชือกก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเชือกช้างนิสัยใจคอ ถ้าเราไม่ระมัดระวังไม่ได้นะครับ ต้องรอบคอบนะครับ อยู่กับเขา เพราะกำลังวังชา กำลังเขาเยอะกว่าเราเยอะนะครับ บางทีถูกที่สำคัญก็ถือว่าเรียบร้อยไปเลยนะครับนี่ มันเป็นธรรมดาธรรมชาติของสัตว์โลกบนโลกใบนี้นะครับนี่ เราต้องปลงครับเราต้องปลง แต่เราก็ทำคิดอะไรก็ ให้รอบคอบนิดนึงใช้สตินิดนึงนะครับนี่ กับการดำรงชีวิตไม่ว่าจะ อาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับนี่ ต้องใช้สติ ให้ดีที่สุด คิดอะไรให้รอบคอบให้มั่นคง คิดหนทางที่จะปลอดภัย ที่สุดนะครับ ไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่าชีวิตแขวนในบนเส้นด้ายนะครับกับอาชีพทางนี้นะครับ ถ้าใจไม่รักใจไม่สู้จริงๆก็ลำบากนะครับนี่ถ้าใจเราไม่ไป ต้องเป็นงานที่หนักที่ยาก ต้องอาศัยใจล้วนๆนะครับนี่ กับร่างกาย ถ้าใจเราออกก็เรียบร้อยนะครับใจไม่สู้ก็เรียบร้อย พรสวรรค์เรามีถ้าไม่มีพรแสวงด้วยก็อย่างว่านะครับ ถ้าเราไม่หาประสบการณ์หาอะไรไปเรื่อยต้องไม่คิดมันมีอะไรเยอะแยะนะครับที่เราต้อง เรียนรู้กับโลกใบนี้อีกเยอะนะครับกับวิถีชีวิต ที่จะมาเป็นควานช้างเลี้ยงช้างนะครับ ยาก กับโลกปัจจุบันนี้ยิ่งยากครับยิ่งลำบาก ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับไม่เหมือนสมัยแต่ก่อน ถูกตามทุ่งตาม สมัยแต่ก่อนนี้เลี้ยงดูแลเราง่ายครับตกมันปีละครั้งครับเลี้ยงธรรมชาติเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับนี่ไม่แน่ไม่นอน กับการอยู่การกินของเขานะครับมันก็เปลี่ยนไป เราก็ต้องปรับใช้ กับชีวิตประจำวันของเรานะครับ ปีนี้ก็ เมื่อกี้ไปยืนเรียงหน้ากระดานครับสูสีกันครับพลายยอดรักในความสูงนะครับ ถ้ามองข้างหน้านี่หัวจะต่ำนะครับแต่มองที่ระดับไหล่หัวไหล่นี้ กินกันไม่ลงนะครับ มองเพลินๆมันดูต่ำนะครับเพราะเอวบางล่างน้อยนะครับ เอวบางล่างน้อย บางทีก็จะหลอกตานะครับกับรูปร่างของเขา หลอกตาเยอะนะครับ ถ้าไม่ใช่ FC 100% นี่ลำบากครับเราเลี้ยงเราดูแลเรารู้นะครับเราดูแลเขาเรารู้ โคเออร์อยู่นี่ก็เดินไปแล้ว น่าจะเดินกลับบ้านนะครับนี่ แม่ควานดูน้อง YouTube อยู่นะครับ เดินก็ประมาณ ครึ่งกิโลกว่านะครับนี่ ครึ่งกิโลกว่า งานทั้งวันครับงานเยอะครับงานถ้าเราไม่ทำจริงๆครับ เราถอยไม่ได้นะครับกับการเลี้ยงช้างเราต้องคิดวางแผนกับอาหารช้างในช่วงหน้าแล้งนะครับนี่เพราะเราอยู่หลายปีแล้วนะครับอยู่ตั้งแต่สมัยบุกเบิกลำบากมากครับกว่าจะมาถึงตอนนี้นะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับเป็นงานหินนะครับ ใหม่ๆที่เรามาอยู่นี่ ทรมานอะไรก็ ลำบากไปหมดนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็ดีขึ้นหน่อยนะครับนี่ แต่จะให้จิตใจคนเปลี่ยนแปลงก็แล้วแต่ครับจิตใจ อยู่ที่จิตอยู่ที่ใจอยู่ที่ความซื่อสัตย์ความจริงใจ ต้องมีความซื่อสัตย์ความจริงใจต่ออาชีพที่เราทำอยู่นะครับนี่ อันนั้นไม่ได้นะครับ ต้องมีความที่ เป็นความละเอียดอ่อนนะครับ กับอาชีพที่เราทำอยู่ มันมีหลายแง่หลายมุมหลายง่ามนะครับกับวิถีชีวิตมันมีทุกอาชีพเลยก็ว่าได้นะครับมันอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับไม่ใช่อยู่ที่ อะไรนะครับอยู่ที่ตัวบุคคล น่าจะเล่นโคลนทั้งวันนะครับพลายโค้ก หมดกัดเนาะ เดี๋ยวก็ว่างๆก็น่าจะพรทิพย์น่าจะมาสมทบด้วยนะครับนี่ ส่วนพลายขนุนของเราก็ เดี๋ยวว่างๆครับว่างๆ โอกาสเดียวก็ได้มาเล่นโคลนเล่นน้ำอยู่บริเวณนี้นะครับให้เข้าที่เข้าทางเข้า รูปเข้ารอยก่อนนะครับ คงจะได้ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเรื่อยๆเราไม่ได้รีบร้อนนะครับ ต้องเอาให้แบบ 100% ค่อยเป็นค่อยไป ใจร้อนไม่ได้ครับเร่งรีบไม่ได้กับอาชีพนี้นะครับ พอผิดพลาดมาก็ยากลำบากนะครับ เราต้องเอาให้ดีที่สุด เอาให้ดีเอาให้ปลอดภัยเอาให้เพราะเขาต้องดำรงชีวิตอยู่กับเราเรื่อยๆครับต้องอยู่ด้วยกันเรื่อยๆนะครับ ขาดกันไม่ได้นะครับนี่ ถ้าขาดเราเขาก็ไม่มีหญ้ากินนะครับอาหารการกินก็ลำบากก็อย่างว่านะครับ สมัยนี้ต้องกินอยู่กับคนครับอีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุน เป็นแรงกำลังใจนะครับแรงผลักดันอยู่เบื้องหลังนะครับนี่ถ้าไม่มีพ่อแม่ FC ทุกๆท่านนะครับก็คงลำบากนะครับทุกวันนี้ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับทุกๆท่านเลย ผู้อยู่เบื้องหลังอีก กำลังใจหนึ่งนะครับ ที่คอยผลักดันคอยมีกำลังใจนะครับยามท้อยามแท้ก็ อย่างว่านะครับคนเราชีวิตคนเราก็มีท้อมีแท้บ้างครับ แต่ก็ยังถอยไม่ได้นะครับนี่ เขาต้องกินต้องอยู่ต้องอาศัยซึ่งกันและกันครับ ยังไงก็ขอให้สืบสานวัฒนธรรมนะครับประเพณีของ ชุมชนคนเลี้ยงช้างเอาไว้ให้ลูกหลานได้สืบทอดให้รู้ได้ประจักษ์ แก่ชาวโลกให้ได้นะครับนี่ ลำบากยากครับต่อไป ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังแรงใจให้นะครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยนะครับได้ถ่ายบ่อยหน่อยก็ยังไม่ได้ลงมือปลูกหญ้านะครับ ถ้าวันไหนลงมือปลูกหญ้าอีกครั้งก็คงจะ ไม่ค่อยได้ ถ่ายนะครับไม่ได้ถ่ายทอดให้ FC ได้รับชมก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกๆวันก็หน้าที่หลักก็เหมือนเดิมนะครับนี่ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็ทำงานต่อครับสวัสดีครับ ครูประกรรมปกปักรักษาสารประกรรมรักษาทุกครอบครัวของ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ